สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to หมามีต้อมโชติมา Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว ตาดา Moka Pot นะคะ อ่าเป็นเครื่องชงกาแฟสัญชาติอิตาเลียนนะคะ ก็อ่าอันนี้จะเป็นแบบรุ่นคลาสสิกเนาะมันจะมีหลายรุ่นมากเลยนะคะ อย่างตัวนี้มันจะชื่อว่า Moka Express ตรงมันก็จะเป็นแบบแปดเหลี่ยมแบบนี้เนาะดูแบบวินเทจคลาสสิกมากๆเลยนะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยเรามาเริ่มกันเลยเนาะ หลักๆนะคะมันก็จะมีส่วนประกอบด้วยกัน สาม ส่วนนะคะ จะแกะให้ดูเลยเนาะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวกา กาแฟมันก็จะออกมาทางนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคัพใส่กาแฟนะคะ และส่วนที่สาม จะเป็นส่วนของที่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีวาล์วตรงนี้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ กาแฟบดนะคะ ซึ่งกาแฟบดของเราเนี่ยเราจะบดให้มันละเอียด แต่ว่าไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็บดแบบว่าไม่ให้ละเอียดมากเพราะว่ามันจะได้ไม่ลงไอ้ตรงรูของเครื่องมันด้วยเนาะ แล้วก็น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ น้ำเปล่าแบบอุณหภูมิห้องธรรมดานะคะ แล้วก็สำหรับบ้านใครที่เป็นเตาไฟฟ้าที่เป็นแบบระบบ induction อย่างเงี้ยมันต้องก็จะแนะนำนะคะ มันก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้สำหรับวางบนเตา induction ก่อน แล้วก็เราถึงจะวางตัว Moka Pot นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะ ใส่น้ำลงไปในกานะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีวาล์วที่บอกเนาะ เนี่ยข้างในค่ะ เราก็จะใส่ให้มันอยู่ใต้วาล์วนะคะ เราจะไม่ปิดตรงวาล์วมันเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใส่กาแฟนะคะ แล้วก็ตักกาแฟใส่เลย ใส่ก็คือใส่ให้พอเต็มนะคะ แล้วก็ปาดให้มันพอดีเนาะ เราไม่ต้องไปกดมันมากนะคะ ไม่ต้องให้มันแน่นมาก เอาแค่แบบว่าแทบๆเบาๆ แล้วก็ เกลี่ยให้มันแบบพอดีนะคะ พอดีแบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดมันนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องกดมากเนาะ แล้วก็ประกอบร่างนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ เกาะร่าง เราต้องปิดให้มันแน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าการการแบบว่าระเบิดระเหยอะไรก็ make sure ว่ามันแน่นเนาะ เตาที่บ้านของแม่ต้อมเป็น induction นะคะ เราก็ต้องมีแผ่นอะแดปเตอร์ตัวนี้รองก่อน แล้วก็เอา กาวางลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเตาเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ เราอย่าเปิดไฟแรงมาก เพราะมันจะทำให้ตัวกาแฟมันจะแบบว่าไหม้แล้วก็มันจะขมนะคะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณสามนาทีนะคะ เหมือนได้ยินว่าน้ำมันเหมือนจะเริ่มจะเดือดเนาะ มาแล้ว พอมันเริ่มเป็นฟองบับเบิ้ลแบบนี้เราก็ยกออกได้เลยนะคะ คือเสร็จแล้ว โอเค ก็รวมระยะเวลาทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ตอนขึ้นตั้งเตาก็ประมาณห้านาทีนะคะ ก็เราก็จะแบบว่าเสิร์ฟเป็นกาแฟดำได้แบบนี้นะคะ หอมมากๆ หรือว่าจะทำเป็นลาเต้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะใส่แก้วนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่นมเพิ่มนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คงจะปิดวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจ กาต้มกาแฟสัญชาติอิตาลีแท้ๆ ยี่ห้อ Bialetti Moka Pot อันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Sicily Secret Garden นะคะ เดี๋ยวแม่ต้อมจะใส่ชื่อเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ลองไปถามดูเนาะแบบแม่ค้าใจดี แม่ค้าแบบว่าอยู่อิตาลีเองคือได้ของที่มาจากอิตาลีแท้ๆแน่นอนไม่จกตาแน่นอนนะคะก็ลองถามแม่ค้าดูนะคะ มันจะมีหลาย cup มากเลย อย่างของแม่ต้อมอันนี้จะเป็นไซส์สำหรับสองคนสอง cup มันก็จะมีแบบหนึ่ง cup สอง cup สาม cup เรื่อยๆไปจนถึงแปด cup สิบหก cup อะไรว่าไปนะคะ ก็ราคา อ่า ก็มีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน ต้นๆขึ้นไปจนถึง สามพัน อะไรอย่างเงี้ย ยังไงลองติดต่อแม่ค้าดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่รุ่นนี้เนาะ มีหลายรุ่นมากๆเลย แล้วก็หลายสีมากๆเลย คือแม่ต้อมเห็นแล้วยังอยากจะได้เพิ่มเลยนะคะ โอเค ก็ ก็ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย